นี่คือ HONOR Earbuds Open ครับ หูฟังรุ่นใหม่จากฝั่ง Honor ที่เรียกได้ว่าหลายคนเรียกร้องให้รีวิวมาก ๆ นะครับ ความที่ว่ามัน Live Translate คือแปลภาษาอัตโนมัติขณะที่ใส่หูฟังอยู่มันเจ๋งแค่ไหน เครื่องแปลภาษาในราคา 5,999 บาทที่ฟังเพลงได้นิด ๆ แต่เสียงดีมากเจ๋งแค่ไหน มาดูรีวิวกันครับ อย่างแรกใส่สบายครับ กับความสวมใส่ที่เรียกได้ว่าหยิบปุ๊บใส่ปั๊บได้เลยแบบง่าย ๆ เรื่องของเสียงเบส เรื่องของเสียงนักร้องนะครับ เสียงมันค่อนข้างดีเลย แต่ถามว่ามีข้อพิจารณาไหมมันก็คือเป็นหูฟังแบบเปิดอ่ะอาจจะใส่ในที่ที่แบบคนพลุกพล่านเยอะๆอะไรเงี้ยเสียงแบบดังเจี๊ยวจ้าวอะไรอย่างเงี้ยครับมัน noise cancelling ได้ไม่ดีขนาดนั้นนะครับแต่โดยรวมครับกับการที่มันมีฟีเจอร์ AI Live Translate ที่เรียกได้ว่ามันเจ๋งมากๆ เจ๋งแค่ไหนทดสอบมาให้ดูเข้ามาเปิด Interpreter ก่อนเนาะซึ่งก็วิธีเปิดก็ง่ายๆนะครับเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็เข้าไปแก้ไข แล้วก็ไปเพิ่มเข้าไปเลยๆนะครับอันนี้ผมจะลองทดสอบแบบเวอร์ชันที่ผมพูดภาษาอังกฤษนะแล้วก็ให้เขาแปลเป็นภาษาไทยแบบ real time เลย Can I get coffee and cappuccino and espresso?
ฉันสามารถรับกาแฟคาปูชิโน่และเอสเพรสโซ่ได้ไหม
Hello, can you help me something? I want to go to toilet. Where is toilet?
ห้องน้ำเลี้ยวซ้ายสุดทางเดิน
ส่วนแบตเตอรี่ของเขานะครับใช้งาน 6-7 ชั่วโมงได้ยาวๆแน่นอนนะครับ แล้วมันชาร์จเร็วด้วยนะ 15 นาทีเนี่ยฟังเพลงต่อได้ 2 ชั่วโมง ถ้าเป็นหูฟังบวกเคสเนี่ยจะใช้ได้ยาวๆเนี่ยคือ 22 ชั่วโมง อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับน้ำหนักถือว่าเบามากนะครับอยู่ที่ 7.9 กรัม มัน feel แบบตลับแป้งอ่ะพกพาได้สะดวก แล้วก็คุณภาพของเสียงของเขานะครับเป็นแบบวงแหวน dynamic นะครับขนาดใหญ่อยู่ที่ 16มิลลิเมตรนะครับเสียงเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับตัวไมค์เนี่ยมันเป็น Live Translate นะครับไมค์เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ตัวเลยนะครับมีการตัดเสียงรบกวนไมค์ด้วยนะครับคือตัดเสียงทั้ง 3 ไมค์เลย HONOR Earbuds Open จะมีให้เลือกอยู่ 2 สีนะครับคือสีดำตัวนี้แล้วก็สี Gold นะครับในราคา 5,999 บาทนะครับใครสนใจตะกร้าด้านล่างเลยครับ